ช่วงฮาลาลจานอร่อย สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้ว ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับในช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่จังหวัดปัตตานีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านมิตรไมตรีซึ่งไม่ไกลจากโรงพยาบาลปัตตานีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านไปพบเบดิงเจ้าของร้านกันนะครับ
ครับบิสมิลลาห์ครับสลามอะลัยกุมนะครับผมชื่อเบดิงนะครับนูรุดดีนวันสุเลมานะครับเป็นเจ้าของร้านมิตรไมตรี Dining Café ปัตตานีนะครับผม ครับจุดเริ่มต้นก็คือการเดินทางของชีวิตนะครับเราก็ได้เดินทางนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเราได้พบเจอเพื่อนนะครับได้พบเจอร้านอาหารหลายๆร้านอาหารที่เป็นเมนูประสบการณ์สำหรับเรานะครับมาเป็นแรงบันดาลใจที่จะมาเปิดร้านอาหารนะครับที่เป็นมิตรไมตรี Dining Café นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหลังที่เราเปิดนะครับก็เป็นผลตอบรับที่ดีมากนะครับเพราะว่าเราเริ่มด้วยวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบคุณภาพนะครับใช้เนื้อออสเตรเลียนะครับใช้ปลาแซลมอนโนเวย์นะครับใช้ไก่ที่มีคุณภาพนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและก็รวมทั้งเชฟของเราที่มีความสามารถนะครับเชฟของเราที่มีประสบการณ์นะครับเรามีเชฟครัวไทยนะครับเรามีเชฟครัวอาหรับเรามีเชฟครัวฝรั่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าเราเป็นมืออาชีพนะครับดังนั้นลูกค้าเวลามาแล้วก็ลูกค้าจะชื่นชอบนะครับเมนูที่เป็นคุณภาพของเราหลายๆเมนูนะครับผมในร้านเป็นเป็นสามโซนนะครับโซนของ indoor ที่อยู่ห้องโถงนะครับและก็โซน outdoor นะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับโซนสบายๆที่อยู่ในห้องแอร์นะครับของเราก็รับความจุได้ประมาณสามร้อยท่านนะครับทำ catering ด้านนอกด้วยนะครับเป็นงานอากิกองานแต่งงานงานจัดเลี้ยงองค์กรหน่วยงานราชการนะครับ catering จัดเลี้ยงด้านนอกด้วยครับครับพี่น้องครับฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาลิ้มลองประสบการณ์ใหม่ๆ signature แห่งปัตตานีนะครับมิตรไมตรี Dining Café นะครับพร้อมต้อนรับพี่น้องทุกท่านด้วยเมนูคุณภาพหลากหลายเมนูของเรานะครับพร้อมเสิร์ฟด้วยคุณภาพครับผม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาในร้านมิตรไมตรีแล้วนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของร้านคุณนูรดีนวันสุไลมานครับสลามอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมสลามครับอาจารย์
ครับครับ ขอบคุณนะครับมิตรไมตรีเนี่ยเมื่อพูดถึงที่ปัตตานีแล้วเนี่ยเราเปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
สองปีเลยครับ
สองปีแล้วนะ
สองปีนะครับในพื้นที่แห่งนี้ที่เสิร์ฟทั้งคนในพื้นที่เองแล้วก็เสิร์ฟทั้งคนต่างจังหวัดแล้วก็คนต่างประเทศ
ครับ อืมครับ กลุ่มเป้าหมายลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาร้านเรานี่เป็นยังไงครับ
ก็หลากหลายนะครับหลากหลายกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือมีทุกเพศทุกวัยนะครับอาหารเราเริ่มตั้งแต่ห้าสิบบาทเป็นต้นไปก็มีนะครับยกระดับไปก็คือพันสองพันก็มีนะครับ
ครับ โอ้ก็มีเอาละครับตอนนี้ถือว่าเมนูเยอะกว่านี้แน่นอนที่ร้านนี้แต่นี่มาโชว์เพียงบางส่วนนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวอยากให้เบดิงนะครับได้บอกแต่ละเมนูหน่อยนะครับว่าเป็นเมนูอะไรบ้างอย่างไรครับ
ได้ครับ เมนูที่เป็นพระเอกของที่นี่นะครับก็จะเป็นข้าวบิรยานี่เนื้อออสเตรเลีย
โอ้ครับ
แล้วก็มีเนื้อโคขุนด้วย
ครับ
ก็คือเป็นบิรยานี่สไตล์เลบานอนนะครับมีการ
อันนี้เสิร์ฟคู่กันใช่ไหมฮะอ๋อครับ
เสิร์ฟคู่กันนะครับเสิร์ฟคู่กันแล้วก็ก่อนเสิร์ฟก็มีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าได้รู้สึกว่ามีมิตรไมตรีมีความเป็นกันเองก็มา
อืม อืมครับผม
สามถึงห้า ท่านก็อิ่มอิ่มแล้วก็คุ้มค่าด้วยส่วนสายที่ไม่ทานเนื้อครับเรามีพระเอกที่เป็นอาหารท้องถิ่นตำนานแห่งสามจังหวัดก็จะเป็นไก่กอและไก่กอและนะครับ
โอ้เราได้ยินมานานเลยไก่กอแล้ต้องมาภาคใต้
ซอสเข้มข้นนะครับเชฟครัวของเราก็คือมีประสบการณ์เรื่องนี้มากๆนะครับเขาเรียกว่าเชฟในตำนาน
ครับผม เชฟในตำนาน
นะครับ เชฟในตำนานก็คือมีซอสเขามีสูตรสูตรพิเศษของเขาเข้มข้นนะครับบวกกับไก่เนี่ยเราก็คัดสรรไก่ที่มีเนื้อฉ่ำๆนะครับต้องสั่งเมนูนี้จะได้ถึงความเป็นมาลายู
สุดพิเศษอืม ครับ ใช่ฮะ
ถึงความเป็นคนสามจังหวัด
ครับ
ครับมาก็จะเป็นนี่ครับเมนูเขาเรียกว่าผัดไทยเนื้อออสเตรเลียนะครับเราขออนุญาตบอก
ครับ
เลยว่าเป็นผัดไทยที่เดียวเป็นผัดไทยที่เป็นเนื้อออสเตรเลียที่หนึ่งในโลกนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราคิดเองทำเองไม่ได้ก๊อปปี้ใคร
ครับ
นับว่าถ้าเราเปิดมาสองปีเนี่ยน่าจะ ห้าพัน กว่าจานแล้ว
โอ้แต่ว่าขายดีมากนะ
ที่ขายดีมากขายดีมากเป็นพระเอกเลยนะครับแต่บางท่านถ้าไม่กินเนื้อนะแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดก็มีผัดไทยปลากระพงเมนูถัดไปเป็นเมนูข้าวต้มปลากระพงมิตรไมตรีนะครับเป็นเมนูที่ทางจังหวัดปัตตานีนะครับส่งกรมอนามัยมาโรงพยาบาลปัตตานีสสจและก็เทศบาลมาตรวจเมนูนี้นะครับเพื่อจะดูว่าเมนูนี้เพื่อสุขภาพปลอดภัยแน่นอนนะครับเมนูถัดไปก็จะเป็นเมนูสลัดแขกกำปงกู
อืม แล้ว ผักมากมายหลายชนิดเลย
หลายชนิดนะครับแล้วก็แม่ครัวของเราเราก็ชำนาญเรื่องทำสลัดแขกพวกนี้ครับ
ฮะฮะ อ่าครับ
จากนั้นเมนูนี้เมนูเป็นเมนูล่าสุดของเรานะครับชั้นที่หนึ่งก็เป็นซุปลูกชิ้นปลาแซลมอนชั้นที่สองก็จะเป็นลูกชิ้นปลาแซลมอนทอดปลาแซลมอนแท้จากนอร์เวย์ครับกินเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกยังไม่จบนะครับก็ต้องมีอะไรหวานๆมากระแทกลิ้นนะครับเป็นบัวลอยกะทิสดปัตตานีนะครับเราใช้น้ำตาลตะโนดปัตตานี
ครับ น้ำตาลตะโนดก็จะเป็นสริมเอ้ยเขาเรียกอะไรอ่าสริมสริม
แล้วก็มี ซาริมซาริมใช่ครับซาริมก็แนวเดียวกันก็จะเป็น
ครับ น้ำตาลตะโนดเหมือนกัน
น้ำตาลตะโนดเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูเป็นอินทนินกะทิสดอร่อยมาก
ครับ
ครับผมซึ่งเมนูหลากหลายตรงนี้นะครับเป็นแค่
ก็ อืม ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใช่
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งครับยังมีเมนูอีกหลากหลายนะครับร้อยกว่าเมนูนะครับ
นะยังมีมากมายครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน้ำลายสอแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เบดิงได้อธิบายนะแต่ละเมนูแต่ละจานนะครับที่มาที่ไปอย่างไรทำให้เราได้รับรู้ถ้าสมมุติว่าท่านที่ชมรายการอยู่อยากที่จะมาที่ร้านมิตรไมตรีจะแนะนำทางมายังไงครับ
ครับมิตรไมตรีนะครับอยู่ในตัวเมืองปัตตานีเลยนะครับก็คืออยู่ข้างๆโรงพยาบาลปัตตานีนะครับพิมพ์คำว่ามิตรไมตรีปัตตานีนะครับ Google จะชี้มาที่นี่เลยนะครับถ้าพิมพ์ว่าร้านอาหารปัตตานีนะครับมิตรไมตรีเรามาอันดับหนึ่งใน Google นะครับแมปจะพามาที่นี่เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับต้องแวะมานะครับ
และเดือนรอมฎอนนะครับเป็นยังไงครับเราเปิดไหมครับ
ความบรอกัตของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาก็จะโต๊ะจะเต็มทุกโต๊ะนะครับจะขยายไปอยู่โซนด้านนอกเลยนะครับก็อยากให้ผู้ชมนะครับจองล่วงหน้าเข้าใน Facebook เราได้เลยนะครับรีบๆนะครับเดี๋ยวไม่มีโต๊ะนั่ง
ครับ
นะครับ
ถ้าหากว่าเอาละอาจจะไม่สะดวกมาที่ร้านแต่อยากได้อาหารไปทานที่บ้านละศีลอด
สามารถที่จะติดต่อมาได้ในเพจของร้านมิตรไมตรีนะครับ
หลายคนว่าเอ๊ะเวลาฉันละศีลอดเปิดปอซอทุกครั้งต้องมีอินทผลัมไม่ได้เตรียมมาที่ร้านมีบริการไหมครับอันนี้อ่า
ทีนี้มี บริการฟรีนะครับสะพานลำเนี่ยมีบริการได้ฟรีเลยครับครับพี่น้องครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับให้มิตรไมตรี Dining Café ได้เสิร์ฟประสบการณ์ให้กับทุกท่านนะครับเราพยายามที่จะยกระดับอาหารฮาลาลเราอยากจะเสิร์ฟอาหารคุณภาพเพื่อคนคุณภาพทุกท่านนะครับมาเยี่ยมเยียนเราก็ว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับ
มีโอกาสก็แวะเวียนมานะครับแต่ก่อนจะจบท้ายท่านผู้ชมคงจะคิดได้แหละ อยากจะสาธิตอะไรนะร้านมิตรไมตรีอยากจะรู้นะที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมฮะ
ก็เมนูหลากหลายนะครับแต่วันนี้ที่จะสาธิตเป็นเมนูข้าวบิรยานี่เนื้อของเรานะครับมาทำให้ดูเลยนะครับว่ามีเครื่องปรุงอะไรมั่งนะครับ
ครั้งต่อไปนะครับท่านจะมารู้ว่าขั้นตอนส่วนผสมนะครับของการทำข้าวหมกบริยานีจากร้านมิตรไมตรีนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ทางรายการนะครับมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้วมอบให้กับทางร้านด้วยครับ ท่านผู้ชมครับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ผมและแบดิงนะครับคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมๆกันเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลาม